เอาละบาทหนึ่งกลับมาพบกับเกม Dead by Daylight อีกแล้วนะครับผมกับเซตที่ ผมเอาไว้ในตามปกเลยนะครับเฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห ก็เป็นเซตที่ ฮิวแรงนั่นเองนะครับผมไม่รู้ว่าจะให้แรงแค่ไหนนะครับเอากล่องม่วงมาด้วยเอาอันเนี้ย ก็ปั่นเครื่องไปก่อนนะครับผมรอเพื่อนที่บาดเจ็บแล้วเราค่อยไปช่วยนะครับไม่รู้ว่าแพทใหม่นี้จะเล่นเข้ามือหรือเปล่าครับผมไม่ได้เล่นนานแต่ผมก็ตอนนี้แรง3ละ ก็ไม่เท่าไหร่อะครับดู skill check ผมด้วยครับผมน้องๆดูเดยังเหมือนเดิมนะมาแน่นอนผมบอกเลยมาเปล่ามาว่ะมาว่ะ วิ่งดิ เฮ้ยน่าจะไม่เห็นผม กลับดีกว่าโอเค โอ้โหมีเพื่อนช่วยแล้วว่ะน่าจะกำลังฮิวกันอยู่นั้นก็เครื่องน่าจะอยู่แถวนั้นเครื่องอยู่ไหนข้างบนเปล่าอ๋อ โอเคฮะฮิวเสร็จเรียบร้อยเราปั่นเครื่องต่อเลยฮะทุกคนยังไม่ได้ใช้ความสามารถเลยนะครับ เพื่อนล้มโอเคคนนี้ผมน่าจะได้ช่วยนะเพราะว่าอะไรนั่นแหละเดี๋ยวผมจะพุ่งไปหามันเลยนะถึงฆาตกรจะเห็นเราแต่เราก็ไม่หวั่นนะครับผมไม่กลัวอยู่ละ โอเค ผมว่าฆาตกรน่าจะพุ่งมานะเฮ้ย โอเคไปทางนั้นโอเคเดี๋ยวผมไปเองลุงไปหาปั่นไฟเลยเดี๋ยวผมช่วยเองโอเคข้างบน ชิวมานิดนึงครับเดี๋ยวมันเห็นเอาละโอ้โหช่วยลงเร็วมากครับผมฮิวเลยฮะดูครับโอ้โห อย่างเร็วอะครับน้องๆ คือตอนนี้ผมจุกยังไม่เป็นนะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนผมแบบ กวนประสาทฆาตกรได้นะแต่ตอนนี้ไม่รู้เป็นไรโอเคเพื่อนมาปั่นเพื่อนโดนตีฮะโอ้โหบาดเจ็บเรียบร้อยเฮ้ยเกมหน้าเดี๋ยวผมเอาช่วยเพื่อนลงจากตะขออ่ะแล้วมันฮิวเร็วอ่ะ ลองดูนะครับว่ามันจะเร็วหรือเปล่านะแต่ตอนนี้คือแบบเราเอาแค่เซตฮิวไปก่อนฮิวกับ Dead Hard Dead Hard นี่ก็เกมหน้าผมไม่เอาไปหรอกนะเพราะว่าเราจะมาสาย support อย่างเดียวเลยโอ้โหผมยืนอยู่ตรงนี้ว่ะมันน่าจะพุ่งมาโดนผมแล้วเนี่ยมาหรือเปล่ามาว่ะโอเคน่าจะโดนตีทีนึง สวย แล้วก็จะไม่ไล่ผมนะคิดว่าน่าจะไม่ไล่ผมนะ โอเคไม่ไล่จริงด้วย น่าจะมาเครื่องที่เพื่อนเนี่ย ปั่นเสร็จเดี๋ยวเราไป ช่วยเพื่อนเลยตามแผนเลยฮะ ใจเย็นเพื่อน เดี๋ยวช่วยเพื่อนโคตรเร็วอ๋อจะฮิวเราก่อนได้เลยโอ้โหนายฮิวช้าว่ะป่านนี้เราเสร็จแล้วเพื่อนดูดิดูดิเฮ้ยโอ้โหอย่างเร็วอะครับน้องๆที่เร็วก็เพราะว่าผมเอากล่องพยาบาลด้วยนะเครื่องอยู่ข้างบนว่ะเหลือเครื่องเดียวนะทุกคนเร็วมาก ผมยังไม่โดนแขวนเลยนะครับอุ้ยแหลกแหลกนิดนึงมาว่ะมาว่ะอยู่ไหนเนี่ยขึ้นบนเปล่า โอเค ผมน่าจะโดนตีทีหนึ่งนะฮึบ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  ก็มาเดี๋ยววะ มาดิ เฮ้ยติดโอ้โหด่านนี้ผมจุกไม่เป็นวะ เออ พับไม้ไม่ได้วะเมื่อกี้ทำไมวะเหมือนจะมีแง่งอะไรสักอย่าง เฮ้ยดัก เนี่ยผมจุกไม่เป็นแล้วทุกคน อันหลอกไปทีนึง โอเค เฮ้ยทุกคน Dead Hard มันใช้งานแบบ ไม่พุ่งเหมือนเมื่อก่อนแล้วอ่ะเป็นไรอ่ะ Dead Hard มันไม่พุ่งเหมือนเมื่อก่อนแล้วไม่ได้เข้าเล่นนะแต่ผม Dead Hard ก็ได้ปกตินะเมื่อกี้เป็นไรวะแหลกๆเนาะเขาน่าจะปรับใหม่มา ไปเลยเพื่อนเดี๋ยวเราฮิวเองโหดูดิขนาดฮิวตัวเองนะเนี่ยโอ้อย่างไวอะครับน้องๆโอเคฮะน่าจะมาหาผมผมจะจุกอยู่ตรงนี้แหละโอเคเดี๋ยวซ้ายฮะ ตรงนี้น่าจะล็อกเอ้ยน่าจะปิดนะมันน่าจะปิดเหมือนเดิมฮะจุกที่เดิม อุ้ย เพราะว่าจะไม่เข้ามาผมว่าจะอ้อมไปฝั่งนั้นแต่มันเข้ารูมาแล้วก็เข้ามา จุกเด็กฮะจุกเด็กครับ เอาดิเอาดิเอาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ โอ้ เมื่อกี้เขาไม่ตีผมวะปั่นเครื่องต่อน่าจะลงมาละ อุ้ย เฮ้ย โอเคเข้าตู้ดีกว่าเพราะว่าเพื่อนมานะเผื่อมันเห็นเราเฮ้ยเครื่องตรงนั้นเขาก็ปั่นอยู่สวยเลยฮะเราก็จะปั่น 2-3 เครื่องไปเลยตรงนั้นก็น่าจะมีนะตรงข้างบนอ่ะน่าจะมีคนปั่น2โอ้ขึ้นมาข้างบนโอเค ลงมาละปั่นต่อฮะมีคนปั่น3เครื่องเลยนะมาลุ้นกันครับว่าเครื่องไหนจะเสร็จก่อนกันผมว่าเครื่องผมปะ แต่เครื่องนั้นก็ใกล้เสร็จแล้วเนี่ย เอ้า โอ้เครื่องนี้จริงด้วยว่ะโอเคฮะเฮ้ยฆาตกรอุ้มว่ะเดี๋ยวเรารอช่วยเลย เออมีบาร์บีคิววะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะมาแต่ไม่มาว่ะ น่าจะไปตรงโน้นปะ เฮ้ยมีคนเปิดประตูทางนั้นแล้ว แสดงว่ามันไปตรงประตูทางนั้นนะแสดงว่ามีคนกำลังเปิดประตูทางนั้น เฮ้ยรอดสี่เลยว่ะทุกคน รอดสี่เลยอะ ถ้าไม่มีโนวันก็รอดสี่เลยอะ skill check แล้วมันแบบพุ่งกระจายเลยนะเมื่อกี้มาเพื่อนมา โอเคโอเค อุ้ย มาว่ะมาว่ะ โดนตีไปทีหนึ่งยังไม่โดนอ่ะโดนเลย โอเคครับผมเดี๋ยวเราเปลี่ยนจาก Dead Hard เป็นช่วยจากตะขอแล้วมันฮิวเร็วอ่ะเออโอเคฮะ โอเค เราก็เปลี่ยน จาก Dead Hard เป็นช่วยจากตะขอแล้วมันฮิวเร็วแล้วนะครับผม <laughs> ผมก็ลืมอ่านชื่อ perk นะ โอเคครับ โอ้มีแง่งด้วยว่ะตัวละคร เสียงปืนปะ เมื่อกี้ นึกว่าเสียงอะไรผมหูแว่วหรือเปล่า แค่ตัวเทมก่อนละกันเมื่อกี้เพื่อนนะน่าจะโดนฆาตกรไล่เฮ้ยปืนจริงด้วยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะดูดีเกินไปละไม่มี โทเทมไฟหรือเปล่าเอาแง่งมาอย่างเงี้ย เพราะว่ามันยังปั่นไม่ได้อะโซนนี้ผมดูละมีโทเทมไฟหรือเปล่าไม่มีนะ มาดูในบ้านเล็กก่อนครับบ้านเล็กก็ไม่มีดูรอบๆก่อนครับ อุ้ยเพื่อนโดนแขวนเร็วมากไม่มีครับผมแสดงว่าไม่มีโทเทมไฟปะปกติโทเทมไฟน่าจะอยู่แถวๆนี้นะโอเคโอเคอุ้ยเราลืมภารกิจเราได้ไงเนี่ยไป ช่วยเพื่อนดีกว่าแต่หาโทเทมไฟไปเอ้ย อย่าเพิ่งให้มันเห็นเราครับเพราะว่าเราไม่ได้เอา Dead Hard มาไม่มีนะ เดี๋ยวลองปั่นเครื่องดูก่อนเอ้า เพื่อนล้มอีกแล้ว โอเคไม่มีโทเทมไฟ เดี๋ยวผมรอช่วยเลยนะเราอย่าเพิ่งให้ฆาตกรเห็นนะรอยเท้าก็อย่าเพิ่ง กระทืบเครื่อง ไล่เพื่อนละ โอเคมาดูกันหน่อยว่าฮิวแรงหรือเปล่าเดี๋ยวผมแตะเครื่องไว้ก่อนนะ มันกลับมาว่าอุ้ยผมโดนฟรีปะเนี่ย ตรงเนี้ย เฮ้ย ไม่โดนไม่โดนมาดิมาดิ72ไปดิ ไม่ใช่72นะครับเอา หลอกไฟหลอกไฟไปทีนึง ฮึบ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  ก็มาดิวะมาดิมาดิมาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังวนอยู่พับไม้เอ้ยพังไม้วิ่งครับผมรอแล้วเอ้ย ผมไม่มีเดนฮาร์ด ชิบหายแล้ว จุกเด็กไปก่อนละกัน จุกเด็กไปก่อนละกัน เฮ้ย เฉียดฉิว โอ้โหเพื่อน ถอยเร็วๆโทษทีว่ะ เอ้ย ยิงเพื่อนมาละ ผมขออนุญาตฟื้นฟูก่อน เพื่อนไม่เอาเดี๋ยวเราฟื้นฟูเองไปหาปั่นเครื่องไปไม่เดี๋ยวเราฟื้นฟูเองไปหาปั่นไฟ สวยดูดิผมฮิวเร็วมากเดี๋ยวเราไปรอช่วยเพื่อนไหมโอเคเพื่อนยังไม่โดนปั่นไฟเครื่องนี้ก่อนถ้าเกิดเพื่อนปั่นไฟเสร็จเครื่องนี้แล้วผมจะให้เขาไปปั่นเฮ้ย คนว่าเนียนปะ นิ่งปะ คนว่าเนียนปะหัวกูวันนี้ เฮ้ย เมื่อกี้พังไปเครื่องไม่เสร็จกลับมาพังฆาตกรเป็นวะเนี่ยฮัลโหลเฮ้ยเอา มาแล้วฮะจังหวะนี้ เฮ้ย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  ตีอะไรฮะ เอ้ยเฮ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 ้ยหลอกไฟหลอกไฟ เออหลอกไฟเก่งเหรอหลอกไฟเก่งเหรอมา มันพังป่ะ โอเค ขึ้นข้างบนครับ ขึ้นข้างบนแล้วมันต้องดักแน่นอนโอเค ตาม step นะ โอเคตาม step โอเคเหมือนเดิมฮะ เอ้ย มันเล็กกับผมไหมมันเล็กกับผมไหมผมไม่มี Dead Hard นะปัก เอ้ยเอ้ยโอ้โหดัก เก่งเหมือนกันนะเราเนี่ย โอ้โห มันเอาเรื่องจัดๆเลยฆาตกรตอนนี้ ปักเฮ้ยผมไม่น่ารีบเลยวะปึ๊บอันแน่แน่แน่ยัง ต่อเปล่าต่อเปล่า อุ้ยหายไปไหนแล้ววะทีก่อน อึ๊บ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  เออติดไปดีติดกล่องไปดี มากลับมาที่เดิม เฮ้ย โอ้ดูดีน้องๆโอ้โหขนาดแบบ ฆาตกรน่าจะแรงแบบ แรง10แรงงี้เปล่าโอเคปั่นเครื่องนี้ก่อนคือแบบเรายังไม่ได้โชว์ประสิทธิภาพเลยอ่ะทุกคนแต่ว่าเอาความแบบความจุกของผมอันดับ2ไหมอันดับ1ไหมไม่รู้ของใคร ให้ทุกคนไปแล้วไงโน1อ่ะคือผมโน2ก็ได้เพื่อนล้มโอเคเดี๋ยวเรารอช่วยเลยแล้วเราก็มาดูกันว่าผมจะฮิวเร็วขนาดไหน ผมน่าจะได้แต้มเยอะมากเลยนะทุกคนนะถ้าทำแบบผมเนี่ยยังไงแต้มก็เยอะนะครับแบบเราไม่ต้องแบบจุกฆาตกรหรอก แบบนี้เราก็แรงหนึ่งได้เฮ้ย อุ้ยข้างหลัง เพื่อนถอยถอยถอย เออ มาหิวหน่อยหิวหน่อย โอ้โหไหลเป็นสายน้ำทุกคนดูดิ ผมแทบไม่ได้ทำ ดู skill check ดิสุดยอดไหมทุกคนเซตนี้ผมแนะนำเลยนะ สำหรับใครที่จะ support นะครับ โอเค ช่วยเร็วแล้วก็ ฮิวเร็วเฮ้ยมานี่ ไม่เป็นไร คนนี้น่าจะไม่ให้ผมฮิวแล้วล่ะ คือผมไม่ให้เขาฮิวไงเมื่อกี้ ไหนลองไปดูดิเขาฮิวเร็วหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยทำไมเขาฮิวเร็วจังวะเป็นเพราะอะไรอ่ะเพราะ perk ผมเหรอ Come on man เฮ้ยมันฮิวเร็วนะเมื่อกี้ เพิ่งลงจากตะขอแล้วมันฮิวแป๊บเดียวอ่ะ ทุกคนคิดเหมือนผมหรือเป็นเพราะ perk ผมวะผมก็ไม่รู้นะ รอช่วยเลย จะเอ๋ไหม ไม่ เอ้ย สวย ไป โอเค เพื่อนหิวเลย เพื่อนหิวเลย ไหลเป็นสายน้ำดูดิ โอ้โห นี่มันหิวเหรอเนี่ย ไปหาเครื่องปั่นไฟมานี่มานี่ ตามมา ตามมาเลย เครื่องเนี้ย เซตนี้ผมบอกเลยว่าโคตรแรงนะฮะทุกคน ฮิวให้เพื่อนยิ่งเร็วนะครับ ฮิวให้ตัวเองก็เร็วอยู่ แต่ว่าฮิวให้เพื่อนเร็วกว่านะครับ ถ้าเราใช้แบบ พยาบาลม่วงนะ แต่ผมเอาไอ้นี่มาด้วยไง ดู add-on ดิ เสร็จไป เอ้ย <laughs> โทษทีเพื่อน โอเค ไปเปิดประตูเลยเพื่อน เดี๋ยวเรารอช่วยเพื่อนดีกว่า คือตอนนี้แต้มผมน่าจะอันดับ1นะ ดูจากการทำงานของผมและ ปั่นไฟแล้วก็จุกด้วย แล้วก็ช่วยเพื่อนเกือบทุกคนนะ ทุกคนเลยหรือเปล่าวะผมอันนี้ผมก็ จำไม่ได้วะ คนนี้ผมก็จะช่วยอีก โอ้โห บอกได้เลยว่าฮิวอย่างแรงนะฮะ โอเค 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 เฮ้ย หลุม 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 เฮ้ย เฮ้ย ไม่เห็นเหรอ โอเค เดี๋ยวเรานั่งย่ออยู่ตรงนี้นะ หญ้าน่าจะบังเราอยู่ มันเนียนนะทุกคน มุมนี้มันเนียนนะ ยังไม่ไป ยังอยู่แถวนี้ ยังอยู่แถวนี้อยู่ เฮ้ย ยิงละ ยิงละ ไปเพื่อน ไป เดี๋ยวเราบล็อกให้ เอา ไปทางผิดแล้วเพื่อน เอ้ย เนี่ยไง มา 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 เพื่อนมานี่ เพื่อนมานี่ โดด มาดิ ตามมาดิ ตามมาดิปะ ก็ตามมาดิวะ ตามมาดิ เรามีฮิวเร็วครับ เรามีฮิวเร็ว ฮิวไปก่อน ฮิวไปก่อน พับไม้ไปทีนึง กระโดดกลับไปทีนึง กระโดดกลับไป2ที ฮิวครับ ฮิวรอ ฮิวรอ กระโดดไปทีนึง พับแน่นอน พังแน่นอน โอเค ไป ไป ตรงนี้เล่นไม่ได้ครับ ตรงนี้เล่นไม่ได้ เพื่อน เพื่อนเทรดหน่อย อุ๊ย เกือบ เกือบ เพื่อนฮัลโหลเทรดหน่อยดิ โอเค ผมฮิวก่อนฮะ จะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้วเพื่อน คนประสาทมาหน่อย สวย มาดิ <laughs> งงไปดี งงไปดี โอ้โห ทุกคนเป็นยังไงบ้างครับผมครับ เซต ผมไม่เรียกว่าเซตดีกว่า ผมเรียกว่า เรียกว่าอะไรดี เรียกว่า โอ้โห ฆาตกรแรง6 แรง6หรือแรง5วะ สตาร์ไม่ค่อยดีป่ะ โอเคทุกคน ผมอยู่แรง3คนเดียวอะครับ น้องๆ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันครับผม